ลมมาแล้ว ลมมาแล้ว บ่ตกดอกเนาะแม่เนาะ ไล่หนีเหรอ ไปตกทางอื่นแล้ว ลุ้นอะ ยืนลุ้นฝน มื้อวานก็จั่งซี้ล่ะพี่น้อง มื้อวานนี่บ่าย 3 ครึ่งฝนตก มื้อนี้เทิงลมแต่ว่าฝนบ่ทันได้มา แม่ปักตะไคร้ไป
ปักแล้ว ไปไกลๆ เด้อ จากของลูกหลานในงานเด้อ
บ่แม่นในหนองกี่ตกหรอบ่ นาน แดดออกแล้วแม่ เออ แดดออกแล้ว รอดแล้ว รอดแล้ว ผู้ลางคนย้านไปจอดตั้งแต่ทันได้ลมบุญ ตีเลขสิจอด วุ่นหาย วุ่นไล่ลงอย่างเดียวเลย วุ่นเลยบอกว่า วุ่นเลยถ่ายคลิป วุ่นว่า คันแม่นฝนตกมา คันเจ้าแล่นอยู่นี่ฝนตกใส่เจ้ามาเตะปากข่อย วุ่นว่า เห็นแต่ไปต่อว่า วุ่นว่าสิมาจอดเฮ็ดหยัง วุ่นว่าบ่ทันได้ลงแม่เลยไปซั่นดอก
เออ แดดพัดหนีพัดหนีเด้อ หลวงพ่อดอกแก้ว
มันตื่นรถดำย้อนพากันขึ้นมาจอดนะ ว่าหั่น รถดำขึ้นมาจอดเบิดเด้ สงสัยตื่นรถดำจอดเลยแดดออกเลย นี่เป็นได เปรี้ยงบ่บาดนี่ อย่าจื้อ เป็นได อย่าจื้อ อย่าจื้อ
ผู้ใดย้านผู้นั้นก็บ่ได้คิว
เออ ระวังรถคันอื่นจอด วุ่นได้สองเที่ยวแล้วได ไล่ผัวไปแล่นน่ะ วุ่นเลยว่า คันย้านมันมื่นน่ะก็จอดแล้วก็ย่างกลับแคมป์ วุ่นว่าจั่งซี้ บ่ต้องขี่ขึ้นมา คันย้านปานนั้น วุ่นว่า จวดต่อ หลังจากที่กลัวฝน เป็นไหนบัดนี้แดดบ่ แม่ คันมาก็มาก่อนนี่เด้อนี่ <laughs> คันสิบ่อยู่อ่ะ วังหนึ่งหันรถดำย้านจอดเบิดว่า ข่อยไล่ผัวข่อยลงคันเดียวข่อยสูน ข่อยว่ามาตกหรอก วุ่นว่า แต่ว่าคันแม่นสิบ่รอดก็บ่รอดตัวนี้แล้วนี่ ตัวน่ะมาแล้วอ่ะ มันมืดมาแล้วก้อนนี้ไม่น่าจะรอดรอลุ้น มันไม่ หูเวลาตกซ้ำนะ
ตัวเลยนะ รอก่อนมัวเพิ่นบ่ได้รับ
<laughs> ไม่ขับแล้วเหรอ นบ
รอสักครู่รอสักครู่
ไม่ขับแล้วเหรอ น้ำมันจะหมด
บ่าย 3 นึงนะลูก ไปเปิดเติมเลยนะเปิดเติมเลย
อันนี้กรณีฉุกเฉินนะคะ ปกติเราจะเติมแค่ตอนเย็น แต่ว่ากรณีฉุกเฉินเราก็ให้เติม เพราะว่าเราเร่งงานเราต้องเอางานไว้ก่อน แต่น้องเขาดีนะ เขารู้กฎเขาจะมาเช็คเที่ยว <laughs> อนมสิเช็คเที่ยวน้ำมันสิเวิร์ดนะ แต่กรณีแบบนี้เราไม่ว่านะคะ เติมได้ เติมเลย
มันมาว่าซื้อเนี่ยมาเปียกเข้าดอก
นบเออ
บ่รับบ่รับบ่รับ
นี่แหละ เป็นย้อนเจ้านี่แหละ ขึ้นก่อนหมู่ได้นี่เจ้ ขึ้นก่อนหมู่คือหมู่บ้านเลย เจ้าขึ้นก่อนหมู่เป็นเคสอีกแล้ว โอ้ ตายเลย ขึ้นก่อนหมู่ตลอด เป็นย้อนเจ้านี่ล่ะ พาฝนมาน่ะ เป็นหยังแม่ อีหยังก่อนแม่
บ่แจ้งให้ดอก ให้อีกจักนิดเดียวก่อน ให้ลงมาไว้ มันบ่มาดอก มันบ่มาดอก เอา เอารถ
มาแล้ว ตีเล็ก <laughs> ตีเล็กรอดบ่รอด ตายวันนี้ล่ะ มันมาแล้ว
เทตันไว้เลย เทตันไว้เลย
บักแทน บักแทน <laughs> บักแทน บักย่างจวดนะ เอา รุ่นฝนตกอ่ะ เอา บักอ้วน บักย่างจวดอ่ะ เอา หนีฝนอีกแล้ว ตีเล็กบ่มาวะ ป๋าชัยก็บ่มาวะ เอาบักแทนย่านคันแดงกับย่านดอกนี้ เอาไว้มาลุ้นพี่น้อง ผู้ลางคันรถเป่าขึ้นมาก่อนแล้วย่าน เอาตีเล็ก ตีเล็กบ่ย่าน เอาลองเบิ่ง สิได้ช็อตเด็ดมื้อนี้ละเด้อบัดนี้ เอาบักแทน บักแทน บักนบไปว่าทันได้ฮอดดินนะ <laughs> โอ้ย หนีฝนอีกแล้วพี่น้อง เห็นแดดออกก็ดีใจบักคักเนาะ โอ้ย บักแทน บักแทนหนีตาย เอาตีเล็กกับป๋าชัยแล้ว เอาตีเล็กกับป๋าชัย สองคันสุดท้าย รอดไม่รอด เอาสองสามคันนี่คือรถเป่า แต่ว่าตีเล็กกับป๋าชัยไปต่อ เอาแดดออกกว่านี้ เอา เอา มีลุ้น <laughs> ฮิว เอา เดี๋ยวก็ไปรอบสอง <laughs> ถึงแดดตัว โอ้ย
ผมเปลี่ยนใจแท้ ผมบอกแล้ว
เอาล่ะ ป๋าชัยกับตีเล็กบ่ท้อ ซาดหน้าบ่มีซาดนี่จวดอย่างเดียว ตีเล็กว่า เอามันมาแล้วบัดนี้ <laughs> โอ้ย มันนายฝนแต่เอาบักนี่ขึ้นมาเติมน้ำมันบัดนี้ เอา <laughs> นบเอ้ยนบ
ฝนมันสิตก มันสิถือกับมัน
เอาตีเล็กกับป๋าชัย ตีเล็กกับป๋าชัยมาแล้ว เอา เอา หนีฝนอีกแล้ว อ้าว ตีเล็กกับป๋าชัยว่าไง จะรอดหรือจะร่วง <laughs> โอ้ย อย่าเฮ็ดบาปผู้เฒ่าหลาย อ้าว หนุ่มครีมลงไปต่อ มา แพ็คคู่ ตีเล็ก ป๋าชัย ไม่กลัว ว่าซั่นว่า โดดมาปานกบอันนี้ เอ้า ฝั่งนี้ย่านฝนแล้ว มืดตื้อๆ มันก็มืดอีหลีเด้พี่น้อง มันเป็นตาย้านอีหลีใด ทั้งมืดทั้งแดดสิออก ก็เลยเบิ่งบ่ฮู้ เบิ่งบ่จืดเลยนี่ มืดตื้อๆ แต่ฝนก็ย้อยอยู่ใด เจ้าขึ้นมาหยัง เจ้าขึ้นมาหยัง คือบ่ลงไปเอาดิน โอ้ย สู้ตีเล็กกับป๋าชัยบ่ได้เลยเจ้า อ้าว ตีเล็กกับป๋าชัยมาแล้ว โอ้ย คันเหลืองของปลอม คันเหลืองของปลอม แต่ว่า โอ้ย กระจอกกระจอก สู้ป๋าชัยบ่ได้เลยว่ะ โอ้ย ปอดโพด กระจอกโพด เห็นบ่นี่ ผู้เฒ่าเฮ็ดให้เบิ่งนี่ โอ้ย เบิ่งเบิ่งนั่น มีแต่คนย้านฝนยืนเรียงกันอยู่น่ะแหม โอ้ย ตายเลย แสดงว่ารถบ่แรงเลยนี่ บ่กล้าลงไปนี่ โอ้ย ผู้เฒ่าจวดอีหลีอะ ลงมา มา <laughs> พอแล้วว่าซั่นว่า โอ้ย พอจั่งใด แดดออกแล้วแหม นั่นเห็นบ่ มันตื่นรถหมู่เจ้าแล้ว บัดนี้มันบ่มาดอกฝนน่ะ โอ้ย ตายเลย ย้านฝนจอดแล้ว มา <laughs> มันไม่ตกหรอก มา มันแดดออกแล้วแหม มันวิ่งผ่านแล้ว มา ไม่ตก เอาฮะ ตอนนี้ห้ำฮีห้ำฮ้อนแล้ว คิดแล้วคิดอีกจะไปดีหรือเปล่าวะ ไปหรือไม่ไป ไปหรือไม่ไป อ้าว ตี๋เล็กลงไปอีกแล้ว จวดอย่างเดียว เอาละ ลงกันไปเป็นขบวน ทั้งสิหนีฝน ทั้งสิย้านฝน ใจจดใจจ่อ จะไปต่อหรือจะรอ โอ้ จะไปต่อหรือจะพอแค่นี้ <laughs> สรุปลงไปคืนเบิดแล้วพี่น้อง ตี๋เล็กนำทีม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า รอลุ้นฝนจะตกหรือเปล่านะคะ แต่ตอนนี้ตี๋เล็กนำทีมไปแล้ว